ไม่เข้าใจว่ามีเจตนาอะไรนะเหมือนกับว่าเหมือนนะไม่ประสงค์ที่จะให้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันดำเนินไปตาม ครรลองการคนที่เขาได้รับความไว้วางใจกับของประชาชนเนี่ยไม่ให้เข้าดำรงตำแหน่งไม่ให้ดำเนินการทั้งที่ไม่น่าจะมีเหตุไม่สมควรจะมีเหตุอะไรนะที่ จะทำอย่างนี้นะอย่าไปฝืนมติมหาชนเลยนะเพราะว่าประชาชนก็จะจำว่าอ้าวนี่ท่านก็ไม่เคารพมติมหาชนนี่เขาก็ไม่มีความไว้วางใจที่จะเลือกท่านเข้าไป ให้เขาเข้าไปถ้าเขาไม่ดีหรืออะไรไปทำผิดเลยคอยจัดการกันทีหลังไม่สายเกินไป ประชาชนเขาจะเห็นว่าท่านทำหน้าที่ของท่านถูกต้องท่านเคารพเจตนารมณ์ของประชาชน ในสภาวะของบ้านเมืองตอนนี้มันดูเหมือนกับว่ามันน่าจะดีนะเพราะว่า มีการเลือกตั้งแล้วก็มีโอ้โหจะมีพรรคการเมืองไหนที่ มีคะแนนเสียงสูงขนาดนี้ มันไม่น่ามีปัญหาเลยเพราะ คนที่เขาเลือกประชาชนที่เขาเลือกพรรคการเมืองไหนมาเป็นหลักเลยของระบอบประชาธิปไตย เขาก็ให้หัวหน้าพรรคนั่นแหละเขาต้องเป็นผู้บริหารสูงสุดเป็นนายกรัฐมนตรีบริหารประเทศ มันก็จบแค่นั้นแหละพอเลือกตั้งเสร็จก็รับรองสสก็เข้าไปประชุมกันเลือกประธานสภาแล้วก็เลือกนายกรัฐมนตรีจบเขาก็ทำงานเขาก็ตั้งคณะรัฐมนตรีทำงาน ระบอบมันเป็นอย่างนั้นทำงานไปถ้าเผื่อว่าเขาทำงานไม่ดีหรือทำงาน ที่ไม่เป็นประโยชน์อะไรกับประเทศชาติหรือไม่ทำตามนโยบายที่ให้ไว้แก่ประชาชนนะตอนที่เขาหาเสียงเลือกตั้ง แล้วทางสภาคือ ฝ่ายนิติบัญญัติเขาควบคุมกันอยู่แล้วนะคะเขาก็เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ หรือว่าบุคคลผู้นั้นเช่นตอนนี้ที่มีการกล่าวอ้างกันว่ากระทำผิดกฎหมายถือหุ้นถืออะไรเนี่ย เราก็ไปดำเนินการตอนนั้นได้นะคะ ไม่ควรที่จะมา ไม่เข้าใจว่ามีเจตนาอะไรนะเหมือนกับว่าเหมือนนะอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าไอ้ความในใจเนี่ย มันไม่มีใครรู้กันในใจแต่เหมือนกับว่า ไม่ประสงค์ที่จะให้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันดำเนินไปตาม ครรลองของมัน การคนที่เขาได้รับความไว้วางใจกับของประชาชนเนี่ยไม่ให้เข้าดำรงตำแหน่งไม่ให้ดำเนินการเพราะฉะนั้นทำให้การปกครองประเทศเนี่ย ไม่มีผู้บริหาร ทั้งที่ไม่น่าจะมีเหตุ ไม่สมควรจะมีเหตุอะไรนะที่ จะทำอย่างนี้นะ ตอนนี้ มีในสภาอาจารย์ก็ไม่อ้างไม่พูดเลยนะไม่ว่าใครอ่ะก็บางคนก็อ้างเรื่องหุ้นสื่อ ว่าจะไม่รับรองให้คนที่รับเลือกตั้งสูงสุดเนี่ย เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี เนี่ยก็จับได้เป็นสองประเด็นใหญ่ๆอีกข้อก็คือมาตรา112ว่าเขามีนโยบายจะแก้มาตรา112หรือจะ ยกเลิก อาจารย์ฟังแล้วก็อย่างที่พูดเนี่ยว่าสำหรับเรื่องหุ้นเนี่ยมันก็ยังถกเถียงกันอยู่นะ มันไม่ใช่แหมประเด็นมันชัดเลยใช่ว่าโอ้โหเนี่ย พอนั่นก็ส่งไปศาลรัฐธรรมนูญหรือ ใช้มาตรา151ของมวลอาญานี่ก็ ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยได้เลยหรือศาลยุติธรรมวินิจฉัยได้เลยแล้วคุณ คนที่ได้รับเลือกตั้งด้วยคะแนนสูงสุดเนี่ยจะพ้นไปจากตำแหน่งอย่างนี้มันไม่ใช่มันต้องใช้เวลา ตอนนี้อีกอย่างหนึ่ง ที่อาจารย์มีความรู้สึกว่า มันวุ่นวายอ่ะเหมือนอาจารย์เห็นใจนะคนที่ไม่รู้กฎหมายเนี่ยยิ่งจะแย่กว่าอาจารย์นะเพราะอาจารย์เนี่ยทำหน้าที่วิทยาคดีมาตั้งนานก็พยายามที่จะฟังเขาแล้วก็จับถูกว่าเขาพูดอะไรยังไงซึ่งอาจารย์อยากให้ข้อ สังเกตนิดนึง คุณไม่รู้เรื่องการวินิจฉัยคดีของศาลคุณอย่าพูดก้าวล่วงไปในเรื่องของศาลนะว่าโอ้อย่างเงี้ย คนคุณ เนี่ยที่ได้รับเลือกตั้งสูงสุดเรื่องคะแนนสูงสุดเนี่ยต้องลงโทษแน่เลยถ้าทำเป็นอย่างที่กล่าวหาเขาไอ้ฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าโอ้ยไม่มีมันโอ้โหแล้วก็ไปหาหลักฐานการประชุมอะไรมา คุณไม่ใช่ศาลนะคะ เพราะศาลเนี่ย ก่อนที่เขาจะลงโทษใครหรือเขาจะยกฟ้องอะไรเนี่ยโดยเฉพาะการลงโทษเนี่ยเขามีหลักของ ผู้พิพากษานะครับแต่โดยเฉพาะผู้พิพากษาศาลยุติธรรมที่อาจารย์อยู่มาถึง36 ปีเนี่ยว่า คุณต้องเขียนให้ละเอียดเพราะงั้นเขียนในคำพิพากษาให้ละเอียดการจะลงโทษเขาพูดกันถึงขนาดว่า จำเลยถูกพิพากษาลงโทษแล้ว คำนับว่าจริงอย่างที่ท่านวินิจฉัยมาแล้วก็ยินดีรับโทษโดยความสบายใจไม่ใช่โอ้โหอะไรเนี่ยเขียนอะไรมาก็ไม่รู้ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ได้ สมัยอาจารย์เป็นผู้พิพากษามีอยู่ครั้งหนึ่ง ถ้าจำไม่ผิดนะอยู่ศาลจังหวัดจันทบุรี เรื่องคดีฆ่า แล้วปรากฏว่าเขาสู้คดีเต็มที่ไม่รับสารภาพเลยแต่ว่ามันมีบางตอน ที่ชั้นสอบสวนเขาพังๆมาถ้ามันเป็นประโยชน์กับการพิจารณาคดีอาจารย์ก็จะลดโทษให้รู้สึกจะ พิพากษาจำคุก10 12 15 ปีอะไรจำไม่ได้แน่นะหลายปีนานมาแล้ว <coughs> เขาก็มายืนตรงข้างหน้าเพื่อรอเซ็นชื่อในสำนวน อาจารย์ก็แหมมันอยากจะถามรู้ว่าทำไมเขาสู้สุดเหวี่ยงเลยแล้วนะ ก็ถามก็บอก ถามจริงๆนะศาลอ่านคำพิพากษาไปแล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนอกจากว่าจะอุทธรณ์ฎีกาไป จำเลยฆ่าเขาหรือเปล่า จำเลยหันมาพูด ฆ่าจริงอะครับท่าน แล้วเขาไม่ได้มีลักษณะโกรธแค้นอาจารย์เลยนะเมื่อแล้วพออาจารย์เข้าไปในห้องพักเนี่ยหน้าบัลลังก์เอาไว้ให้เซ็นชื่อในสำนวน เขาบอกว่าจะท่านครับจำเลยดีใจอย่างเลยบอก ติดคุกตั้ง15 ปีนี่ดีใจเหรอ เขาดีใจว่าท่านลดให้เขาตอนที่ท่านอ่านครั้งแรก อ่านคำพิพากษาครั้งแรกเนี่ยเขามีความรู้สึกว่า วันนี้เขาถูกประหารชีวิตแน่แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อเราลดโทษให้เขาเนี่ยตาม ที่การที่เขาได้ทำแล้วก็เขาตั้งพูดเป็นเรื่องรับสารภาพแล้วไปตามกฎหมายนี่แหละกฎหมายเขาบอกว่าถ้าให้การเป็นประโยชน์ รูปคดีก็อาจจะ ศาลอาจจะใช้ดุลพินิจลดโทษให้นะก็แล้วแต่ศาลอาจารย์ก็ลดโทษให้นี่ เขาดีใจ เพราะงั้น คุณพูดอย่างนี้กลับมาในเรื่องของการเมืองเนี่ยถูกมันเป็นเรื่องการเมืองแต่มันเป็นการเมืองที่มันไม่น่าจะมีปัญหาแต่สังคมไปสร้างให้มันมีปัญหาด้วยทีนี้เพราะงั้นอาจารย์แนะนำว่าหยุดพูดเถอะ ก็เมื่อคุณเห็นว่า เขาถือหุ้นเขาอะไรเขา ไอ้ผู้เป็นผู้จัดการมรดกอะไรอะไรเนี่ยหลายเรื่องนะก็คุณก็บอกว่าคุณก็เห็นว่า ตามนั้นแต่ เขาจะผิดหรือถูกอะไรก็ไม่เข้าใจก็พูดแค่นั้นแล้วก็ส่งเรื่องไป ส่วนฝ่ายที่นักวิชาการหรือ เขาเรียกอะไรพิธีกรหรือนักข่าวอะไรเนี่ยที่ไม่รู้ก็อย่าไปพูดให้มันลึกไปถึงว่าอุ้ยมันต้องเป็นอย่างนี้มันต้องเป็นแบบนี่พูดกันลึกลึกมากเลยกระทั่ง เอ๊ะ ใครมันเป็นศาลกันมาเนี่ยงงอยู่นะแล้วก็มันทำให้เราหัวหมุนแล้วสังคมก็หัวหมุนเลยอาจารย์หัวหมุนแล้ว คนที่ไม่ได้รู้กฎหมายเลยอะไรเนี่ยมันหมุนใหญ่เลยมันอะไรกันแน่เราก็ไปคิดว่าเฮ้ยทำไมเราเลือกมาเราก็ทำหน้าที่ของเราประชาชนเนี่ยแล้วทำไมมันมีปัญหาถึงขนาดนี้ถึงจะไม่ได้เป็นเลยเหรอ แล้วแต่นี้จะพูดถึง เรื่องหุ้นแล้วอาจารย์ก็จะพูดถึงเรื่องมาตรา 112 ซึ่งก็จะมีคนพูดเนี่ยอ้างว่า ไม่เอาไม่รับรองคนที่ได้คะแนนเสียงโดยได้รับความไว้วางใจจากประชาชนเป็นจำนวนล้นหลามเนี่ยไม่เอาเพราะว่ามีจะแก้มาตรา 112 หรือจะยกเลิก เขาพูดอย่างนี้ คุณต้องดูให้ลึกซึ้ง คุณต้องฟังเขาก่อนนะไม่ใช่ว่าพอเขาพูดพอสถาบันปั๊บนี่บอกโอ้ยนี่หมิ่นสถาบันนะ หมิ่นสถาบันนี่ในประมวลกฎหมายอาญานี่มันบัญญัติไว้นะมาตรา 112 ซึ่ง วิดีโอไปดูรายละเอียดกันแล้วกันนะอาจารย์จะไม่พูดอ่ะมันมีอยู่3ข้อดูหมิ่นเหยียดหยามแล้วก็หมิ่นประมาทดูหมิ่นนะสถาบันแล้วก็ บุคคลที่ ทำการดังกล่าวรับโทษสูงมากนะแล้วก็ มันเป็นเรื่องที่ก็มีกันมานานแล้วล่ะแต่ทำไมตอนนี้มันโอ้โห มันชุกเกินอ่ะมันมีแล้วเอา อาจารย์ก็มาดูแล้วแล้วอาจารย์ก็เคยเขียนบทความว่า ทำอย่างนี้มันเหมือนกับเอาพระมหากษัตริย์หรือสถาบันมาเป็นเครื่องมือ ในการทำร้ายกัน มันเสียทั้งผู้กล่าวหาและผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยอาจารย์เขียนในนี้เป็นข้อข้อเลยว่า ผู้กล่าวหาก็ไม่ใช่ไม่เสียนะท่านจะไปบอกท่านรักชีวิต สถาบัน ชีวิตจิตใจแล้วท่านไปกล่าวหาคนอื่นว่าเขาเลวเขาอะไรเนี่ย นั่นแหละท่านถ้ายิ่งอยู่ในสถาบันการเมืองด้วยกันเนี่ยแปลว่าท่านเอาสถาบันเนี่ยมาใช้ในการกล่าวหากันแล้วก็เวลามันเป็นคดีความก็สู้คดีมันก็สืบกันไม่สืบมาอะไรกันอะไรเนี่ยมัน ไม่ควรทางที่ดีไม่ควรที่จะเอาสถาบันมาใช้เป็นเครื่องมือในเรื่องนี้แล้วก็จะมาเอาสถาบันเนี่ย <coughs> มาเป็นเครื่องมืออีกหรือที่จะไม่ยอมรับคนที่เขามันกลายเป็นอย่างนี้ คนที่เขาเลือกมาเขาเลือก คุณพิธาเนี่ยมาเนี่ยเขาก็ต้องการให้เป็นนายกคุณเอา เรื่องของสถาบันมาบอกไม่ให้เป็นเพราะว่า ไม่ดีอ่ะหมิ่นสถาบัน คุณเอาสถาบันมาเป็นอริค่ะนึกออกไหมก็ยกสถาบันเนี่ยคนที่เขาเลือกมาเขาต้องบอกเอ้ยทำไมอย่างนี้ล่ะเราเลือกของเรามาเราดูดีว่าทั้งที่สถาบันท่านไม่ยุ่งเกี่ยว ท่านอยู่ในสถานะเป็นที่เคารพ คุณไปดึงท่านลงมาให้เป็นปฏิปักษ์กับประชาชนทำไม นะเพราะงั้นอย่าอ้างเรื่องสถาบัน แล้วทำให้เรา การอ้างเนี่ยมาเป็นเหตุที่ไม่ยอมรับข่าวมติของมหาชนนี่เป็นเรื่องสำคัญนะแล้วก็ เรื่องหุ้นเนี่ยมันก็มีเห็นกกต.บอกเอาจะใช้มาตรา151มาตรา151นี่กกต.ก็ต้องทำการไต่สวนแล้วก็ต้องส่งไปอัยการ อัยการก็ต้องฟ้อง ศาลนะไม่รู้อีกกี่ปี แล้วคุณจะมาฟังตอนที่ ดำเนินคดีเนี่ยตอนอัยการตอนที่กกต.ดำเนินคดีเนี่ยต้องถือว่าเขายังบริสุทธิ์ มาตรา29ที่คุณดูมาตรา29นี่นะเนี่ยอาจารย์จดไว้เลยไหม ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยไม่มีความผิด และก่อนมีคำพิพากษาอันถึงที่สุดแสดงว่าบุคคลใดได้กระทำความผิดจะปฏิบัติต่อบุคคลนั้นเหมือนเป็นผู้กระทำความผิดไม่ได้ ท่านมาอ้างอันนี้มาตรา112หรือมาตราไหนก็ตามแล้ว ทำกันกีดกันเขาไม่ให้เป็นนายกเนี่ยแปลว่าท่านฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญมาตรา29นี้ด้วย นะ แล้วก็ เรื่องอีกอย่างต้องระวังคนที่กล่าวหาอาจารย์ไม่รู้หรอกเพราะว่ากล่าวกันหลายคนไม่พูดชื่อ ว่าเขาถือหุ้นอะไรเนี่ยนะ แล้วก็ ผิดตามมาตรา151เนี่ยมันมีมาตรา112นะ ชัดเลยว่า บุคคลใดที่ไปกล่าวหาเขาแล้วโดยที่เขาเนี่ยไม่ได้มีความผิดอย่างนั้นเนี่ยต้องถูกจำคุกนะถูกปรับถูกจำทั้งปรับทั้งจำคุกเลยนะแล้วก็ถูก เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งด้วย ท่านระวังให้ดีนะฮะก็ เอาจะพูดว่าท่านสงสัยกันแล้วกันส่วนจะผิดไม่ผิดนั่นจะเป็นอำนาจของศาลแล้วก็นักข่าวหรือพิธีกรอะไรก็อย่าก้าวล่วงไปว่าศาลจะต้องเนี่ยเดี๋ยวก็ คงจะเป็นอย่างนี้แหละคงจะ ติดคุกแหละคงท่านไม่ได้เป็นศาลที่อย่าก้าวล่วงไปอย่างนั้นนะฮะอย่าไปทำพูดอย่างนั้นไม่ได้สังคมวุ่นวายหมดงั้น ขอให้ระงับการพูดการจาในเรื่องนี้แล้วก็รอฟังแล้วก็ ขอ โดยเฉพาะ นักการเมืองด้วยกันคือสสด้วยกันนะ อย่าไปใช้ วิธีการที่กีดกันไม่ให้เขาเป็นนายกเลยเพราะว่าการกีดกันเขาเหมือนกับท่าน วางตัวเป็นศัตรูกับประชาชนเพราะดูที่แหมอาจารย์งงกันนะไม่เคยเห็นจริงๆนี่อาจารย์อายุ80กว่าในขณะนี้หมายผ่านการเลือกตั้งมาหลายครั้งหลายครั้งไม่เคยเห็นงงเฮ้ยทำไมคนอะไรกันขนาดนี้แล้วจะว่าเขาจัด ฉากได้ไหม สามารถจัดฉากได้ไหมเอาเงินไปจ่ายพวกนี้ให้มันลุมอย่างเงี้ยมันไม่มีทางใช่ไหม ก็อาจารย์ก็เห็นคือก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเขานะคุณพิธาจะได้เป็นนายกหรือไม่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับอาจารย์ว่า ก็เป็นไปเถอะอย่าไปฝืนมติมหาชนเลยแล้วอย่าถ้าคุณฝืนครั้งนี้ ถ้าเป็นสสเนี่ย คราวต่อไปเนี่ยมันจะมีผลกับตัวท่านเองนะเพราะว่าประชาชนก็จะจำว่าอ้าวนี่ท่านก็ไม่เคารพมติมหาชนนี่เขาก็ไม่มีความไว้วางใจที่จะเลือกท่านเข้าไป ให้เขาเข้าไป แล้วก็คนเราเนี่ยมันแน่นอนแล้วท่านแน่ใจ ว่าเขามีความผิดตามไหนก็ตามจะไปทำ เรื่องมาตรา112อะไรก็ตาม ไปทำตอนหลังที่ อาจจะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือไปฟ้องไปอะไร ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญก็แล้วแต่แต่ตอนนี้ให้เขาทำหน้าที่เขาไปก่อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ประเทศชาติเนี่ยปราศจากผู้บริหารไม่ได้นะจำเป็นต้องมีผู้บริหารนี่มันตั้งนานแล้วมีนายกรักษาการอยู่ให้เขาเข้าไปเถิดนะ ถ้าเขาไม่ดีหรืออะไรไปทำผิดเลยค่อยจัดการกันทีหลังไม่สายเกินไปนะคะแล้วก็เป็นการกระทำที่ถูกต้องด้วยแล้วก็ ข่าวต่อไปเนี่ยถ้าท่านทำในนี้ถ้าเป็นสสด้วยกันเนี่ย ประชาชนเขาจะเห็นว่าท่านทำหน้าที่ของท่านถูกต้องท่านเคารพเจตนารมณ์ของประชาชน